เสียงดังฮะ โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ตอนนี้อยู่กันในช่องไหนไหนนะครับผม จากรอบที่แล้วเนี่ยเล่น Tricky ไป ผมก็จะมาเล่น Whitty นะฮะ ซึ่ง ระดับความยากรอบที่แล้วก็มือพิการไปข้างหนึ่งเลยนะฮะ ก็ รอบนี้ก็ต้อง ไม่ชนะไม่เลิกนะครับพี่น้องนะ เล่นไปเลย hard hard ที่ผมเล่น hard มันเพราะมันเพลงมันตรงแบบคีย์อ่ะ คือมันดี นะ ก่อนจะพูด ถึงตรงนี้นะฮะ ก็คืออยากจะบอกเลยว่า mod เนี่ย ผมจะแปะไว้ที่ ใต้คลิปนะครับผมให้คนไปโหลดได้นะ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ก็คอมเมนต์ว่าวิธีโหลดแล้วก็วิธีการเล่นไฟล์ Whitty คือเล่นยังไง ซึ่งไอเกม Friday Night Funkin' เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นที่เว็บไซต์ หรือว่าเราจะโหลดเกมมาเล่นเอง แล้วเราสามารถสร้าง mod เองก็ได้ด้วย คือ mod เกมเนี่ยมีหลาย mod ด้วยนะฮะ ซึ่ง mod ดังๆเนี่ยก็จะมี Whitty Tricky mod ที่แบบดูสมบูรณ์ และดูดี B-Side Neo เยอะเหมือนกัน ก็ หลังจากนี้ก็ ผมก็จะ พูด dialogue แล้วก็เดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันว่าผมจะเจ๊งกี่รอบนะฮะ ใคร ปุ๊บ โอ้ นายสองคน พวกนายช่วยปล่อยฉันอยู่คนเดียวได้ไหม ฉันไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ฟังนะ ฉันไม่ได้อยากต้องการปัญหาอะไรที่นี่นะ ในคืนนี้ ก็แค่ไปไกลๆ แล้วทุกอย่างก็จะโอเคเอง ปีปูแป๊บสิปุ๊บ โอเค
3, 2, 1, go!
ลืมจังหวะ พลาดเอง เพลงแรกจะช้า ผมพลาดเอง <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ย อันนี้ยังดีนะ ที่มันมีท่อนให้เราพักอ่ะ <laughs> เพราะว่าอันนี้เพลงแรกเองนะ ผมกดไวไป เพลงแรกก็ตายค่อนข้างยากอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่ามันก็ช้าโน้ตก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่เพลงต่อไปคือ Overhead ซึ่ง Whitty จะเริ่มไม่พอใจแล้ว <laughs> เข้าใจแล้ว ในกำลังทำให้ฉันโมโหนะพวก แล้วทำไมพวกนายไม่ไปตายซะล่ะ อย่าทำให้ฉันต้องทำแบบนี้เลย
3, 2, 1, go!
โน้ตจะไวนะฮะ แล้วก็เยอะด้วย ท่อนแรกก็พลาดไป5แล้วนะ โอ้ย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 โอ้โอ้โอ้พลาดรัวๆเลย เอ้ย มือไม่ค่อย โอ้ยแย่แล้ว มือไม่ค่อยลงรอย คะแนนมันน้อยมากเลย เพราะว่า พลาดบ่อย โอ้ พอเล่น Tricky อะคือไปเพลง Whitty ไม่ได้เลย เพราะว่าทั้งสองเพลงมัน คือคนละเรื่องอะ อันนั้นก็เร็ว อันนี้ก็เร็วอีกแบบนึง มันเร็วอีกแบบนึง ให้ตายเถอะ โอ้ 69 accuracy อันนี้ไม่ไหวแล้ว Whitty ไม่ไหวแล้ว โอ้เชดแย่ละ พอ พวกมันเอาไป เอาทุกๆอย่างที่ฉันมีไป ฉันจมปักกับไอ้วนลูปนี่บ้าๆ จนฉันไม่สามารถควบคุมมันได้ ขอสาปแช่งแก ขอสาปแช่งทุกๆคนที่ ทำให้ฉันต้องเป็นแบบนี้แล้วก็ พานายมาที่โลกใบนี้ โอ้ยพลาดไม่ได้เรื่องเลย <laughs> พลาดไม่ได้เรื่องเลยนี่แย่แล้ว เขาสลับโน้ตด้วย โอเคโอเคโอเค โอ้ โอ้ ผมสแปมไม่ไหวอ่ะ เพราะว่าแบบ เฮ้ย เฮ้ยผ่านผ่านผ่าน โอ้ย มันลิงก์อ่ะ โอ้ยเริ่มปวดละเริ่มปวดละ โอ้ยความเจ็บปวดนี่มันดีจริงๆเลยโอ้ยเยี่ยมมาเลย พลาดไป999รอบไปนะสุดยอดไปเลยพี่ชาย โอ้100แล้ว โอเค คือไม่ค่อยสวยเลย <laughs> แย่แล้ว คะแนนดูไม่ค่อยสวยเลยเมื่อกี้ โอเคนะครับ ตอนนี้พอสก่อน ก็ สำหรับใครที่ชอบเนี่ย ที่ให้ผมเล่นนี้ก็ กดไลค์ทิ้งไลค์ไว้ดีแล้ว กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่ถูกใจอะไรก็สามารถเปลี่ยนใจ change your mind ได้นะครับ ก็ ซึ่งวันต่อไปเนี่ยผมจะเล่น Whitty 2.0 ผมไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า เพราะว่า Whitty มันมี 2 แบบใช่ไหม มันจะมีแบบนี้ที่เป็นแบบ story แล้วก็แบบไอ้ Ballistic อะเพลงสุดท้ายนะ ให้ดู เพลงสุดท้ายที่Whitty เนี่ย มันจะมีแบบ Remix อีกอันหนึ่งก็คือมันจะเป็น แบบ 2.0 ก็จะมี Remix ที่ยากไปขึ้น เพลงก็จะนานขึ้น แล้วโน้ตก็จะยากขึ้น ตายง่ายขึ้น เขาว่ายากพอๆกับ Tricky หรือไม่ก็ยากกว่า Tricky ก็ว่าได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะโพสต์ลงวันพรุ่งนี้ ก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน ก็วันนี้ก็รักษาสุขภาพก็ไว้เจอกัน เช่นเคย กับไหนๆลาก่อนครับ สวัสดีครับผม